เมื่อเดือนมิถุนายน 480 ปีก่อนคริสตกาล กองทัพอันทรงพลังของเปอร์เซียข้ามช่องแคบดาร์ดาแนลด้วยสะพานแพสองสะพานเพื่อรุกรานกรีกอย่างโหดเหี้ยม นักรบซึ่งนำโดยเซอร์เซส กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังมุ่งหน้าสู่เทอร์มอพิลีช่องเขาแคบบนชายฝั่งตะวันออกของกรีก ซึ่งห่างจากเอเธนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ 136 กิโลเมตร ช่องเขานี้มีภูมิประเทศอันทรหดเต็มไปด้วยพุ่มไม้หนา และไหล่เขาสูงชัน พร้อมทั้งสภาพภูมิอากาศอันทารุณ ซึ่งหาฝนและแสงแดดแผดเผาคือเรื่องปกติ ในไม่ช้าช่องเขากันดายาว 6.4 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางที่รวดเร็วและง่ายดายที่สุดสำหรับการลุกรานจากที่ราบทิสรีเข้าสู่ภาคกลางของกรีกแห่งนี้จะกลายเป็นสมรภูมิของการศึกระดับมหากาพย์ซึ่งกินเวลา 3 วัน และต่อมาจะกลายเป็นตำนานที่ถูกจดจำในวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ในฐานะตัวอย่างสำคัญของการยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคอันสูงชันยิ่งด้วยความกล้าหาญ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ในคลิปนี้ทาง Topsaradee TV จะพาไปรับชมเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ของนักรบสปาร์ตัน 300 คน ผู้ยันสู้ศัตรูจนตัวตาย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อุปสรรคที่ขัดขวางเซอร์เซสในฤดูร้อน 480 ปีก่อนคริสตกาลคือสันนิบาตพันธมิตรของเรานครรัฐของกรีกที่รวมตัวกันไม่บ่อยครั้งนัก เนื่องจากมีความบาดหมางซึ่งกันและกันในยามปกติบางสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรนี้จำต้องยอมยุติความขัดแย้งระหว่างกัน เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงกว่าจากเปอร์เซีย เอเธนซึ่งสนับสนุนเมืองต่างๆของกรีกเมื่อครั้งการลุกฮือของชาวไอโอเนียนต่อเปอร์เซียและปราบดาริอุสลงได้เมื่อ 490 ปีก่อนคริสตกาลเป็นผู้นำเมืองพันธมิตรร่วมกับสปาร์ตา ทิมิสโทเคลสนักการเมืองและขุนพลชาวเอเธนเป็นผู้นำการต่อสู้ทางน้ำโดยการขวางทางกองเรือเปอร์เซียที่ช่องแคบอาร์ทิมิเชียม ส่วนลีโอนิดัสกษัตริย์แห่งสปาร์ตาเป็นผู้บัญชาการกองทัพภาคพื้นดินที่เทอร์มอพิลีซึ่งประกอบด้วยองครักษ์หลวง 300 คนจากนครรัฐของพระองค์เอง และทหารซึ่งไม่ได้รับการยกย่องรวม 7,000 นาย ซึ่งรวมถึงชาวโฟเซียน 1,000 นาย ชาวทิสเปียน 700 นาย และชาวทิบัน 400 นาย ลีโอนิดัสผู้มีอายุราว 60 ปีขึ้นครองราชย์เมื่อราว 10 ปีก่อนหน้า หลังคลีโอมินิสผู้เป็นพระเชษฐาร่วมบิดาและกษัตริย์องค์ก่อนหน้าเสียชีวิตโดยไม่มีบุตร นักรบสปาร์ตันทั้ง 300 นาย คือนักรบหัวกะทิซึ่งพระองค์ทรงคัดเลือกด้วยตนเอง ทหารเหล่านี้ทุกนายต้องเป็นผู้มีทายาทเท่านั้น เนื่องจากพระองค์ทรงทราบว่าโอกาสที่พวกเขาจะรอดชีวิตจากการศึกครั้งนี้มีเพียงน้อยนิด และต้องการมั่นใจว่าพวกเขาจะมีผู้สืบสกุลต่อไป และเมื่อมีผู้ถามกษัตริย์ผู้นี้ก่อนการรบว่า ลีโอนิดัสเพราะเหตุใดท่านจึงต่อสู้กับศัตรูมากมายด้วยคนเพียงเท่านี้ พระองค์ทรงตอบกลับว่าข้ามีคนพอแล้ว เนื่องเพราะพวกเขาจะตาย กองกำลังของเซอร์เซสรุกผ่านทราคี มาซิโดเนีย และทิชรีอย่างง่ายดาย เนื่องจากผู้คนในบริเวณเหล่านี้ต้องตื่นตระหนกและยอมจำนนโดยไม่ต่อสู้ แต่เมื่อพระองค์เดินทางมาถึงเทอร์มอพิลีณกลางเดือนสิงหาคม กษัตริย์เปอร์เซียผู้นี้กลับต้องพบกับการต่อต้านอย่างแข็งขันจากกองกำลังที่เตรียมพร้อม ลีโอนิดัสวางแผนถ่วงกองกำลังเซอร์เซสที่ช่องแคบแห่งนี้ ซึ่งภูมิประเทศที่ได้เปรียบสามารถเป็นตัวคูณกำลังให้กับกองทัพกรีกที่มีจำนวนด้อยกว่า เนื่องจากช่องแคบแห่งนี้จำกัดไม่ให้กองทัพเปอร์เซียใช้ประโยชน์จากกองกำลังที่มีขนาดใหญ่กว่า หรือใช้ทหารม้าได้ ในขณะเดียวกันกองเรือกรีกจะมุ่งไปกับการพิชิตกองกำลังเปอร์เซียที่ช่องแคบเหนือเกาะยูเบียที่อยู่ใกล้กันได้นั่นเองครับนั่นคือแผน แต่ลีโอนิดัสต้องกังวลใจเมื่อพระองค์มาถึงเทอร์มอพิลีและพบว่าเส้นทางอโนเฟีย ซึ่งเป็นเส้นทางภูเขาสามารถทำให้ฝ่ายรุกรานอ้อมผ่านตำแหน่งของเขาได้ แต่มันช้าเกินไปสำหรับการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ เนื่องจากกองเรืออยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว พระองค์จึงสั่งการให้นักบวชชาวโฟเคียคุ้มกันเส้นทางดังกล่าว ในขณะที่ชาวสปาร์ตันซ่อมแซมกำแพงที่ป้องกันบริเวณที่โล่งตรงกลางช่องเขา เซอร์เซสตั้งค่ายกับทอร์มอพิลีและรออยู่4 วัน พระองค์เชื่อว่ากองทัพกรีกจะถูกความกลัวครอบงำและถอยทัพเมื่อพวกเขาเห็นกองทัพอันทรงพลังของเปอร์เซีย เซอร์เซสส่งพลนำสารไปหาลีโอนิดัสเพื่อเกลี้ยกล่อมเพื่อให้พระองค์ยอมวางอาวุธ แต่กษัตริย์แห่งสปาร์ตาผู้นี้ทรงตอบกลับเพียงด้วยคำว่ามายึดพวกมันไปเองสิ เมื่อถึงวันที่ 5 กองกำลังเปอร์เซียเริ่มทำการโจมตี เป็นไปตามที่ลีโอนิดัสคาดการไว้ความได้เปรียบด้านจำนวนของพวกเขาไม่มีประโยชน์ในพื้นที่ที่คับแคบเช่นนี้ แม้นักรบเหล่านี้จะมีทั้งความกล้าหาญและความทรหดมากกว่า พวกเขาก็ไม่ได้ฝึกมาเพื่อการต่อสู้ในสภาพภูมิประเทศดังกล่าว และยังไม่มีอาวุธหนัก ดาบของชาวเปอร์เซียนั้นสั้นกว่าดาบของชาวกรีกและโล่มีขนาดเล็กกว่า ส่วนธนูและลูกศรนั้นก็ไม่สามารถเจาะโล่ที่ทนทานของฝ่ายป้องกันได้ กลับกันพื้นที่เช่นนี้เหมาะกับทหารกรีกซึ่งคุ้นชินกับการรบด้วยขบวนฟาลังซึ่งเหล่านักรบยืนชิดกันไหล่ต่อไหล่และหันกำแพงโล่เข้าหาข้าศึก สมรภูมิครั้งนี้คือโอกาสเหมาะเจาะเป็นพิเศษที่เหล่าชาวสปาร์ตันจะได้สาธิตฝีมือทางการรบของตนเองอันเป็นผลที่ทั้งชีวิตอุทิศทั้งร่างกายและวิญญาณให้กับกองทัพ นักรบกรีกดันทหารของเซอร์เซสกลับไปครั้งแล้วครั้งเล่าและความสูญเสียของฝ่ายเปอร์เซียมีมากขึ้นเรื่อยๆก่อนการรบวันแรกจบลงเซอร์เซสรวมพลทหารที่เก่งที่สุดของพระองค์จำนวน 10,000 นาย ชาวกรีกเรียกทหารหัวกะทิภายใต้ขุนนางนามฮิดานิสเหล่านี้ว่าอมนุษย์เพราะดูเหมือนพวกเขาสามารถทดแทนความสูญเสียได้โดยทันทีจนดูเหมือนว่าพวกเขามีจำนวนที่ไม่สามารถนับได้ ทว่าแม้แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถกำราบนักรบของกรีกลงได้และจำต้องถอยทัพในไม่นานหลังจากนั้นมีคำร่ำลือว่าเซอร์เซสซึ่งมองดูการรบจากบัลลังก์ทองคำที่ตีนเขาใกล้ๆต้องกระโดดลุกจากที่ประทับหลายครั้งต่อหลายครั้งเพราะกริ้วโกรธต่อความล้มเหลวของฝ่ายตนเอง และในวันต่อมาฝ่ายเปอร์เซียทำการโจมตีแต่กลับล้มเหลวอีกครั้ง และในวันเดียวกันนั้นเองที่คนเลี้ยงแกะชาวกรีกในบริเวณนั้นนามว่าเอฟิลทิสบอกความลับของชัยชนะแก่เซอร์เซสนั้นคือเส้นทางอโนเฟียซึ่งทอดไปตามสันเขาและอ้อมไปทางด้านหลังที่มั่นของฝ่ายกรีกฝั่งตะวันออกของเทอร์มอพิลีเพื่อแลกกับรางวัลก้อนงามเขาสัญญาว่าจะนำทางนักรบเปอร์เซียไปตามเส้นทางดังกล่าว เซอร์เซสทรงมอบหมายให้ไฮดานิสและเหล่าอมนุษย์ทำการจู่โจมครั้งนี้พวกเขาออกเดินทางจากค่ายในยามที่ตะเกียงถูกจุดและมุ่งหน้าเดินเท้าไปตามทางตลอดทั้งคืน ลีโอนิดัสทรงเรียกประชุมเหล่าแม่ทัพเมื่อพระองค์ทรงทราบว่ากองกำลังของตนเองถูกล้อมด้วยคำถามว่านักรบกรีกควรถอยทัพหรือปักหลักสู้และแม้การป้องกันที่มั่นของฝ่ายตนจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้พระองค์กลับตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่านักรบสปาร์ตันทั้ง300คนและนักรบทิบันอีกจำนวนหนึ่งจะยืนหยัดต่อสู้เกียรติยศและวินัยทางการทหารของพระองค์ทำให้การยอมจำนนเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้สำหรับชาวสปาร์ตันทางเลือกเพียง2ทางของพวกเขาคือชัยชนะหรือความตาย และอีกหนึ่งสาเหตุเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้คือคำทำนายของเทพธิดาพยากรณ์แห่งเดลฟีซึ่งกล่าวว่าอนาคตสองทางของสปาร์ตาคือเมืองจะถูกทำลายโดยเปอร์เซียหรือกษัตริย์ของนครรัฐแห่งนี้จะต้องตายลีโอนิดัสซึ่งทราบถึงคำทำนายดังกล่าวอาจเชื่อว่าการเสียสละตนเองอาจจะช่วยเมืองของพระองค์ให้อยู่รอดได้นั่นเองครับ ลีโอนิดัสสั่งกองทัพเรือกรีกที่ช่องแคบอาเทมิเชียมสลัดตำแหน่งและให้กำลังพลบนภาคพื้นดินส่วนใหญ่ถอนทัพจากสนามรบนักรบที่ยังหลงเหลืออยู่รับประทานอาหารเพื่อรวบรวมกำลังและเลโอนิดัสกล่าวด้วยความตลกร้ายว่ากินมื้อเช้ากันให้อิ่มหนำเพราะคืนนี้เราจะกินมื้อเย็นกันในนรก จากนั้นกษัตริย์ผู้นี้ก็บุกโจมตีค่ายพักแรมของฝ่ายเปอร์เซียด้วยความกล้าหาญและความรวดเร็วแต่เซอร์เซสก็ไม่ได้เร่งรีบโจมตีกลับ เพราะไฮดานิสต้องการเวลาเตรียมตัวให้พร้อมขุนศึกผู้นี้เทเหล้าบวงสรวงให้ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอันเป็นสิ่งที่ชาวเปอร์เซียบูชาและรอจนถึงกลางช่วงเช้าก่อนจะเริ่มจู่โจม ลีโอนิดัสสละช่องแคบซึ่งสามารถเป็นที่กำบังและได้ย้ายตำแหน่งไปยังพื้นที่โล่งซึ่งแม้ว่าจะปราศจากที่กำบังแต่มันก็ช่วยให้เขาสามารถจัดวางตำแหน่งได้อย่างมีประสิทธิภาพและสังหารข้าศึกมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นักรบชาวกรีกซึ่งรู้จุดจบของตนเองต่อสู้อย่างบ้าคลั่งเมื่อหอกของพวกเขาหักทหารเหล่านี้ก็ชักดาบขึ้นมาต่อสู้ สุดท้ายพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ลงการปะทะครั้งย่อยเกิดขึ้นรอบๆพระศพเหล่านักรบแห่งสปาร์ตาโจมตีและยันกองทัพเปอร์เซียไว้นานพอที่จะกู้พระกายาที่ไร้วิญญาณของกษัตริย์ของพวกเขาและถอยไปรวมกำลังกันใหม่บนที่สูงหลังกำแพงป้องกัน เมื่อเห็นว่าไฮดานิสและนักรบอมนุษย์มาถึงผู้ที่ยังมีดาบป้องกันตนเอง ส่วนนักรบที่ไร้อาวุธสู้ต่อด้วยหมัดและฟัน ในท้ายที่สุดฝ่ายเปอร์เซียก็ทลายกำแพงลงได้สำเร็จและล้อมฝ่ายป้องกันก่อนที่จะใช้ธนูสังหารพวกเขาไปเรื่อยๆเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้ในระยะประชิดเซอร์เซสทรงบัญชาให้นักรบทีบันที่รอดชีวิตถูกตีตราที่หน้าผากเพื่อแสดงสัญลักษณ์ความเป็นทาสส่วนพระศพลีโอนิดัสถูกบั่นพระเศียรและพระกายาของพระองค์ถูกเสียบตรึง พระศพของลีโอนิดัสและนักรบผู้วายชนม์ถูกฝังที่สมรภูมิแห่งนี้ในเวลาต่อมาอนุสาวรีย์หินรูปราชสีห์ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก ไซโมนิดิสผู้เป็นนักกวีเขียนคำจารึกสั้นๆแด่ผู้พลีชีพว่าผู้ใดที่ผ่านมาจงบอกเหล่าสปาร์ตาเถิดว่าพวกเขาทำตามคำสัตย์ของตนแล้ว และในอีก 40 ปีต่อมาหรือเมื่อ 440 ปีก่อนคริสตกาลพระบรมอิฐของลีโอนิดัสถูกส่งกลับไปที่สปาร์ตาสุสานของพระองค์ยังคงตั้งอยู่ใกล้กับเมืองสปาร์ตาในปัจจุบัน หลังการปราชัยที่เทอร์มอพิลีชาวกรีกได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่ชารามิสและพราเทียที่ซึ่งพวกเขากำราบกองทัพเปอร์เซียลงได้อย่างเบ็ดเสร็จ ราชาผู้นี้และนักรบสปาร์ตาของพระองค์ส่งเสริมเกียรติภูมิของรัฐแห่งนี้และสร้างขวัญกำลังใจให้ชาวกรีกทั้งมวลลุกขึ้นสู้กับผู้รุกราน และเป็นดั่งที่ดิโอโดรุส ซิคูรุสเขียนไว้ ดังนั้นพวกเขาคือเราเดียวในประวัติศาสตร์ผู้ในยามปราชัยกลับโด่งดังมากกว่าผู้ใดทั้งมวลที่กำชัยอย่างงดงามที่สุดเสียอีก ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราและเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ